ค่ะวันนี้SawEsanBanthungเนาะค่ะมีโอกาส ได้มา จัดฉากงานแต่งงานค่ะอยู่ ตำบลนาจานเนาะค่ะบ้านนาจาน บ้านโนนทัน โอเคเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง นี่อาหารที่แขกเพิ่นเฮ็ด สู่ ทางสาวอีสานกินเนาะค่ะเนาะนี่ก็จะเป็นผัดเผ็ดเนื้อค่ะพร้อมกับแกงหน่อไม้แล้วก็ขนมจีน ค่ะขนมจีนเนาะค่ะ นี่แกงหน่อไม้
อ่ะยิ้มยิ้มได้ไหม
อันนี้เป็นผัดเผ็ดเนื้อค่ะเนื้องัว แกงหน่อไม้เนาะค่ะพร้อมกับขนมจีนน้ำยาแซ่บๆ ค่ะนี่เป็นน้ำยานมจีน โอ้น้ำยานมจีนน้ำยาไก่ค่ะน้ำยาไก่ จะแซ่บนะคะเนาะเดี๋ยวเสร็จจากการจัด ฉากงานแต่งงานแล้วเดี๋ยวSawEsanสิพาพี่น้องกินข้าวเนาะค่ะเนาะมาพร้อมกับพี่อ้อนค่ะ นี่พวกคุณยายมาพากันเตรียมเพชรพระขวนเนาะค่ะซอยงานแต่งอยู่ตำบลนาจานค่ะ อำเภอสีชมพู ค่ะตอนนี้หลังจากที่พี่อ้อนเนาะค่ะเราจัด ฉากงานแต่งเรียบร้อยแล้วก็สิได้กิน นมจีนค่ะนมจีนน้ำยาไก่ที่เจ้าทางเจ้าภาพเพิ่นจัดให้ ตักตีนไก่ออกมา โอ้แต่แซ่บเลยค่ะน้ำยากับน้ำยากะทิ แซ่บๆ ค่ะนี่เด้อค่ะพี่อ่อน จัดงานแต่ง จัดฉากงานแต่งค่ะ ไปใส่เนาะค่ะขาดบ่ได้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดฟางค่ะ ทั้งเจ้าภาพเพิ่นเฮ็ดต้อนรับ
เจ้าอยากได้ตาขึ้นทีบ่ อยากได้บ่ อยากมีงานจัดพิธีตาขึ้นทีบ่ ยังมีอยู่บ่ เออเอาผัวอีก เอาผัวอีก
มาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกัน แต่ว่าสิกินน้ำยานมจีนก่อน น้ำยานมจีน ทางบ้านเขาเจ้าเพิ่นเฮ็ด ลานมจีนไก่
เจอ เจอละ เรียงกรอบรูปมาทั้งนี้เนี่ย เออ เออ
จะแซ่บเนาะ เข้มข้นดีหลาย
เดี๋ยวนี้ไปเพราะร้านมานี่แล้วร้านที่ว่า
ร้านหยัง
ร้านเฮ็ดเวดดิ้ง
อยู่ร้านใด
คือเขากับบ่มีชุดมีอย่างเขาเป็นกล้องเขาก็จะมาถ่ายกูก็เป็นคนแต่งซะ
เออเออ
อยู่ตรงข้ามกับติ่ง
อยู่แถวใด
ตรงข้ามกับติ่งเนี่ยกระทะ
แต่
เอาพอไปหามันสิบ่อยากกินหรือเปล่าขนมเส้นเตะนี่ไปเนี่ย
ที่ไหน
บอกอีนี่พ่อให้แล้วก็ไปหาเฮ็ดอันนั้นนะ
ขนมจีน
แซ่บๆ พ่อปลาร้า
แม่นบ่แซ่บๆ กับแซ่บๆ เชิญแซ่บพร้อมกัน
อยากกะทิ แม่ไปกินน้ำกันเด้อ
ว่าหันก็กินนั่นกาแฟเนาะ เฮาก็ได้ กินกาแฟแล้วเที่ยงแล้วก็ต้องกินค่ะ กินขนมจีน ขนมจีนอร่อยอร่อย ขนมจีนน้ำยาไก่ ยาตีนไก่ ผัดเผ็ดเนื้อ ผัดพริกแกงเนื้อ
ไม่แกงทั้งตับทั้งอย่าง ไก่
ลาบไก่
ไก่ทั้งเนื้อ
แม่นบ่
นี่เครื่องในไหม
อ๋อ เครื่องในมันแต่ อ๋อ ทั้งเนื้อทั้งเครื่องในเด้อค่ะ ผัดพริกแกง แต่แซ่บ แซ่บ
เที่ยงค่ะ
หอม แซ่บแซ่บ
น้ำไม่กินนะ
หน่อไม้ มีแต่แนวผิดเนี่ย ว่าผิดนะ มีแต่แนวผิด <laughs> กะหล่ำโลกเก้า กะหล่ำโลกเก้า
ผู้บ่าวเฮ็ดงานหยัง
แมคโครนำกัน
แมคโครนำกัน
มันคนบ้านใดเนี่ย
บ้านยม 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 อันนี่แฟนผมคนบ้านไหนคนบ้าน บ้านบางขวัญยมเนี่ย หนองหมูหนองไฮน่ะ ไม่ขึ้นไปเนี่ย แม่หมูเนี่ย นี่ขึ้นไปนี่
เพิ่งไปนี่จ้ะ
หนองหมูหนองไฮ บางขวัญยม
แซ่บๆ ส้มตำค่ะ ขาดบ่ได้คือส้มตำ
หานี่ หาเนี่ย
กินข้าว
มันแซ่บตำส้มอ่ะ
แม่นบ่
อืม
อืมมันสมแซ่บ
ได้ยาเรากินเขากินด้วยเด้อ พี่น้องนะ คนบ้านของเรา
เผ็ดมาก
แซ่บว่ะ
หืม
แซ่บ
แซ่บแซ่บเนี่ย โอ้เผ็ดไรเผ็ดไรเผ็ดไร ย้อนท่อนั้นใส่กันได้ป่ะ
เอาตั้งนี่ผู้สาวของเขา
น้องนิดกูไปโอ้น้องมีนากูไปใส่
ป้าดเป็นเกณฑ์แนวเผ็ดเนี่ย เผ็ดไร
ยโสธรบ่แม่นใกล้ๆเด้อไกลเติบเด้อ
ยอมเพอได้พุ่นน่ะ
เมือง
อำเภอเมืองยโสนะเจ๊
อืม
แต่ว่าบ้านอีหยังเป็นบ้านนอก
ห่างอยู่ประมาณ4-5 กิโลนะทางปักสิ่ง
เป็นบ้านนอกมีบ้านสองหลัง
อืม
ออกไปยุ่งทุ่งไร่ทุ่งนาประมาณนี้
มีทั้งบ้านปิดบ้านของจ้างที่บอกเหมือนกันค่ะ
อืมอืมอืม รอบเมือง ส้มตำเผ็ดอะไร
แจ้งลาเป็นไงนะครับปักสิ่ง
แบบนี้
เป็นเก่าแล้ว ก็อยากขอ ก็เป็นท่านเป็นไงหรอกหรือว่า แรกไปกินกันอย่างว่า เป็นจะว่าเป็นไง อะไรว่ายังไงมันยัง เป็นไงหรอก